สวัสดีค่ะ กะตะดีดีดาวเอตาดิยาโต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 อะนาโนโอบุดี งางาดิยา เง
สังคม
ตาบ
ศึกษา
ดิดา ดามดินเด อาอา อาตาเดีย
ให้
อา
ให้
อา
นักเรียน
ตาเดีย
สรุป
ตาเบ
ความรู้
ตาเบ
ในรูปแบบ
ตาเบแด
แผนผัง
แดอา
แผนผัง
เยนา
ความคิด
ตายี
เรื่อง
เย
การ
ตา
ประกอบ
ตาโอ
ประกอบ
ตาโอ
ประกอบ
ตาโอ
อาชีพ
อาดี
และ
แด
ตกแต่ง
กอแป
ให้สวยงาม
อานอนา
ความหมาย
ปากนาย
การทำงาน
นานา
ซึ่ง
เด
มีผล
เดโต
ตอบแทน
ดอกเด
ออกมา
นาอา
ใน
นาย
รูป
โค
ของ
อ
รายได้
ตาตา
เพื่อ
เย
บุคคล
เดเอ
นำไป
ตาไต
ดำรง
ดำโล
ชีพ
ดี
ทั้ง
นา
ของตน
นาโลโอ
และ
แน
ทั้ง
อาน
ของตน
บอดอ
และ
เด
ครอบครัว
ดอเรือ
อาชีพ
อาดี
ประเภท
ดาเด
ของการ
กอนา
ประกอบ
ดากอ
อาชีพ
อาดี
การ
ดา
ประกอบ
ดาโอ
อาชีพ
อาดี
อาชีพ
อาดี
เกษ
ดาเด
ตรกรรม
ตานา
อาชีพ
อาดี
อุตสา
เดจา
หกรรม
ตาจา
อาชีพ
อาดี
หัต
นา
ถกรรม
นาดานาดี
หัต
อา
ถกรรม
นาดา
ถ
นา
กรรม
กรรม
อาชีพ
อาดี
บริการ
บริดา
อาชีพ
อาดี
พาณิ
นาเด
ชย
นานา
กรรม
จำ ขอบคุณค่ะ